บุญกิริยาวัตถุสิบ คือที่ตั้งแห่งการทำบุญ ทางทำความดี มีดังนี้ ข้อหนึ่ง ทานมัย คือการทำบุญด้วยการให้ปันสิ่งของ ข้อสอง ศีลมัย คือการทำบุญด้วยการรักษาศีลหรือประพฤติดี ข้อสาม ภาวนามัย คือการทำบุญด้วยการเจริญภาวนา คือฝึกอบรมจิตใจ ข้อสี่ อปจายนมัย คือการทำบุญด้วยการประพฤติอ่อนน้อม ข้อห้า เวยาวัจจมัย คือการทำบุญด้วยการช่วยขวนขวายรับใช้ ข้อหก ปฏิทานมัย คือการทำบุญด้วยการเฉลี่ยส่วนแห่งความดีให้แก่ผู้อื่น ข้อเจ็ด ปัตตานุโมทนามัย คือการทำบุญด้วยการยินดีในความดีของผู้อื่น ข้อแปด ธรรมสวนมัย คือการทำบุญด้วยการฟังธรรม ศึกษาหาความรู้ ข้อเก้า ธรรมเทศนามัย คือการทำบุญด้วยการสั่งสอนธรรมให้ความรู้ ข้อสิบ ทิฏฐุชุกรรม คือการทำบุญด้วยการทำความเห็นให้ตรง ข้อสี่และข้อห้าจัดเข้าในหมวดศีลมัย ข้อหกและข้อเจ็ดอยู่ในหมวดทานมัย ข้อแปดและข้อเก้าอยู่ในหมวดภาวนามัย ส่วนข้อสิบได้ทั้งทาน ศีล และภาวนา